जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बितां भुजङ्गतुङ्गमालिकां।
เรื่องราวของพญากุษณะนาคินทร์นาคราช บุตรแห่งพระจันทร์ ถือกำเนิดขึ้นในคืนเดือนหงาย เป็นพญานาคตระกูลวิรูปักโขนาคราช จุติแบบโอปาติกะ ด้วยการเนรมิตขององค์จันทรา เป็นร่างพญานาคสีขาวพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง ร่างมนุษย์เป็นมานพหนุ่มรูปงาม พระเกศายาวหยักโศก สวมเสื้อผ้าอาภรณ์สีขาวเพชรแวววาว และยิบระยับ มือถือพระขันอันเป็นอาวุธประจำกาย เหตุที่ได้มาเกิดเป็นบุตรแห่งพระจันทร์นั้น เพราะอดีตชาติเกิดเป็นพราหมณ์หนุ่มนามว่าอังคต อังคตเป็นพราหมณ์หนุ่มในสำนักพราหมณ์แห่งท่านฤาษีวันคลามุนี ซึ่งจะฝึกการทำสมาธิแบบเพ่งธรรมชาติ พราหมณ์บางท่านเพ่งใบไม้ บางท่านเพ่งดิน บางท่านเพ่งก้อนหิน พราหมณ์อังคตนั้นเลือกการเพ่งแสงจันทร์ เพราะเขารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้มองแสงจันทร์ ท่านอังคตฝึกสมาธิด้วยแสงจันทร์ในทุกๆวัน จนจิตจับที่แสงจันทร์ เมื่อจิตเป็นสมาธิถึงขั้นมีฤทธิ์ ก็สามารถมองเห็นแสงจันทร์ได้ในทุกที่ทุกเวลา แม้ในที่มืด วันที่ไม่มีพระจันทร์ พราหมณ์อังคตก็สามารถกำหนดจิตให้เกิดแสงขึ้นทั่วอาณาบริเวณได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยอำนาจฤทธิ์ทางใจนี้ ท่านอาจารย์จึงยกย่องให้พราหมณ์อังคตเป็นบุตรแห่งพระจันทร์ และในทุกคืนวันเพ็ญ พราหมณ์อังคตจะเป็นผู้นำพิธีบูชาพระจันทร์ โดยมีชาวบ้านเข้าร่วมมากมาย นอกจากนั้น พราหมณ์อังคตยังใช้ฤทธิ์นี้ในการรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยได้อีกด้วย การเล่นฤทธิ์ของพราหมณ์เกิดจากการกระทำสมาธิ เป็นไปเพื่อความสงบแห่งจิต แต่ยังมิได้ตัดกิเลส เมื่อหมดอายุขัยลง จึงได้จุติเป็นพญานาคสีขาวสว่างไสว ให้แสงสว่างแก่ผู้เดินทาง และสรรพสัตว์ที่ใช้ชีวิตในยามค่ำคืนที่แสนจะมืดมิด และนี่ก็เป็นหนึ่งในอดีตชาติของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ